ก่อนจะเริ่มเรื่องราวในวันนี้ถ้าใครชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญเก่าเหรียญหายากหรือของสะสมที่มีคุณค่าทางใจ และมูลค่าในตลาดอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับ เพราะทุกสัปดาห์เราจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเงินเหรียญไทยในอดีตมาเล่าให้ฟังทั้งความเป็นมาความทรงจำและโอกาสที่บางคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่าเหรียญบางเหรียญที่อยู่ในกระเป๋าเรานั้นอาจมีค่ามากกว่าที่คิดวันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปเมื่อกว่า 30 ปีก่อนในยุคที่เมืองไทยยังเรียบง่ายถนนยังไม่แน่นขนาดรถสองแถววิ่งแทนรถเมล์ในหลายจังหวัด ร้านโชห่วยยังเป็นศูนย์รวมของชุมชน และที่สำคัญคือเหรียญ10 บาทที่เพิ่งออกใหม่ๆตอนนั้นถือว่าเป็นของทันสมัยมากปีพุทธศักราช 2534 หรือค.ศ. 1991 คือปีที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกเหรียญ10 บาทรุ่นใหม่ออกมาเหรียญนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีแบบ2สี หรือที่เรียกกันว่า bimetallic ด้านในเป็นโลหะสีทองแดงนิกเกิลส่วนขอบนอกเป็นโลหะสีเงินทำให้มีความโดดเด่น และทนทานมากเหรียญรุ่นนี้ จึงถูกใช้งานกันอย่างกว้างขวาง และเป็นจุดเริ่มต้นของรูปแบบเหรียญ10 บาทที่เราคุ้นตากันจนถึงทุกวันนี้ในตอนนั้นเหรียญ10 บาทมีค่ามากทีเดียวซื้อก๋วยเตี๋ยวได้1ชามหรือกาแฟร้อนๆจากร้านประจำได้1แก้วใหญ่คนรุ่นก่อนอาจจำได้ดีว่าเวลามีเหรียญ10 บาทใหม่ๆเงาๆจากธนาคารหลายคนยังไม่อยากใช้อยากเก็บไว้ดูเฉยๆเพราะมันสวยเหลือเกิน แต่รู้หรือไม่ว่าเหรียญ10 บาทที่ออกในปี 2534 นี้มีอยู่บางเหรียญที่ไม่เหมือนกับเหรียญอื่นทั่วไปและนั่นเองที่ทำให้มูลค่าของมันสูงขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเหรียญที่เราพูดถึงก็คือเหรียญ10 บาทปี 2534 แบบพิเศษที่ผลิตขึ้นจำนวนไม่มาก มีรายละเอียดบางอย่างแตกต่างจากเหรียญที่ใช้หมุนเวียนในตลาดทั่วไปหลายคนอาจสงสัยว่าแล้วเหรียญนี้มีอะไรพิเศษเหตุใดถึงมีราคาสูงได้ขนาดนั้นคำตอบคือในปี 2534 มีการผลิตเหรียญ10 บาทที่ระลึกรัชกาลที่ 9 ครองราชย์ครบ 50 ปี ซึ่งใช้แม่พิมพ์และกรรมวิธีเฉพาะเหรียญบางส่วนถูกนำออกมาใช้หมุนเวียน โดยไม่ได้ตั้งใจกลายเป็นของหายาก และเมื่อเวลาผ่านไปความหายากนั้นก็ยิ่งเพิ่มมูลค่าเหรียญเหล่านี้ จะมีลักษณะคล้ายกับเหรียญ10 บาททั่วไป แต่มีรายละเอียดเล็กน้อยที่แตกต่างเช่นขอบเหรียญตัวอักษร หรือความหนาของโลหะ ซึ่งนักสะสมสามารถแยกแยะได้จากการสังเกตอย่างละเอียด และด้วยความที่เหรียญ10 บาทปี 2534 แบบพิเศษนี้ ผลิตจำนวนน้อยมากเมื่อเข้าสู่ยุคที่ของสะสมเก่ากลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งราคาของเหรียญรุ่นนี้ ก็เริ่มขยับขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากหลักร้อยเป็นหลักพันจากหลักพันกลายเป็นหลักหมื่น และในปัจจุบันเหรียญ10 บาทปี 2534 ที่อยู่ในสภาพดีมาก หรือยังคงเงางามไม่ผ่านการใช้งานเลยอาจมีมูลค่าสูงถึง 34,000 บาท เลยทีเดียวลองคิดดูสิครับเหรียญที่เคยอยู่ในกระเป๋ากางเกงเหรียญที่บางคนเคยให้ลูกไว้ซื้อลูกอมตอนเด็ก วันนี้กลับกลายเป็นของสะสมที่มีราคามหาศาลมันไม่ใช่แค่เหรียญโลหะชิ้นเล็กๆอีกต่อไปแต่เป็นชิ้นส่วนหนึ่งของความทรงจำเป็นภาพสะท้อนของช่วงเวลาในอดีตที่เราผ่านมาบางคนอาจมีเหรียญนี้อยู่ โดยไม่รู้ตัววางอยู่ในลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้งหรือกระปุกออมสินเก่าๆถ้ามีโอกาสลองเปิดดูสิครับอาจจะเจอขุมทรัพย์เล็กๆซ่อนอยู่ในบ้านโดยไม่รู้ตัวสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือเหรียญ10 บาทปี 2534 นี้ ไม่ได้มีค่ามากเพราะอายุอย่างเดียว แต่มันมีค่าทางจิตใจ เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความเรียบง่าย ความอบอุ่นของครอบครัว และความภูมิใจของคนไทยในช่วงเวลานั้นหลายคนบอกว่าแค่ได้จับเหรียญรุ่นเก่าในมือก็เหมือนย้อนกลับไปเห็นภาพของตนเองในวัยหนุ่มสาวนอกจากมูลค่าทางการสะสมแล้วเหรียญยังเป็นบทเรียนหนึ่งในชีวิตที่บอกเราว่าของเล็กๆ ที่เรามองข้ามในวันนี้ อาจมีค่ามหาศาลในวันข้างหน้าหากเรารู้จักเก็บรักษา และให้ความสำคัญกับมันเหรียญ10 บาทปี 2534 จึงไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทอง แต่เป็นเรื่องของความทรงจำความอดีต และคุณค่าที่ไม่อาจวัดได้ด้วยตัวเลขเพียงอย่างเดียว และสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มสนใจการสะสมเหรียญ ไม่ต้องรีบไม่ต้องลงทุนมากในตอนแรกเริ่มจากการมองหาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเก็บเหรียญที่มีเรื่องราว หรือมีปีที่น่าสนใจไว้ก่อน เพราะการสะสมที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ราคา แต่อยู่ที่ความสุขระหว่างทางก่อนจะจบวิดีโอนี้ ผมอยากฝากไว้อีกครั้งนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รักในของเก่าเหรียญเก่าธนบัตรเก่า หรือแค่ชอบฟังเรื่องราวที่พาเราย้อนกลับไปในวันวานอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้เลยเพื่อไม่พลาดเรื่องราวต่อไป เพราะบางทีเหรียญที่อยู่ในกระเป๋าคุณอาจเป็นเหรียญที่มีค่ากว่าที่คิด และอย่าลืมว่าเหรียญ10 บาทปี 2534 ที่หายากนั้นปัจจุบันมีมูลค่าสูงสุดถึง 34,000 บาท ถ้ามีอยู่ในมืออย่าเพิ่งรีบใช้อย่าเพิ่งปล่อยไปเพราะคุณอาจถืออยู่ในมือ ซึ่งเป็นสมบัติเล็กๆที่มีค่ามหาศาลทั้งทางใจ และทางการเงินขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในตอนต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านก่อนอื่นเลยหากท่านรักการสะสมเหรียญรักเรื่องราวของความทรงจำและอยากติดตามเรื่องราวของเหรียญหายากที่มีคุณค่าในอดีตอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับ เพราะในทุกสัปดาห์เราจะพาท่านย้อนกลับไปพบกับเหรียญไทยที่เคยหมุนเวียนอยู่ในมือเราเมื่อหลายสิบปีก่อนแต่ปัจจุบันกลับกลายเป็นสมบัติชิ้นล้ำค่าและบางครั้งมูลค่าของมันอาจสูงกว่าที่เราคิดไว้อย่างคาดไม่ถึงวันนี้ เราจะพูดถึงเหรียญ10 บาทที่หลายคน อาจจะเคยถือเคยใช้หรืออาจยังมีอยู่ในกระเป๋าสตางค์เก่าๆของท่าน เหรียญที่ดูเหมือนธรรมดาแต่กลับซ่อนคุณค่าไว้เหนือจินตนาการเหรียญ10 บาทปี 2548 หรือปี 2005 ที่ทุกวันนี้ในวงการนักสะสมได้ยกให้เป็นหนึ่งในเหรียญหายากที่มีราคาสูงมากจนน่าทึ่งก่อนอื่นขอเล่าย้อนกลับไปเล็กน้อยเหรียญ10 บาทของไทยถูกผลิตออกมาใช้หมุนเวียนครั้งแรกในปี 2532 เพื่อแทนธนบัตร 10 บาทที่ใช้งานไม่นานและชำรุดง่ายหลังจากนั้นกรมธนารักษ์ก็มีการผลิตเหรียญรุ่นต่างๆออกมาอย่างต่อเนื่องแต่ในแต่ละปีจำนวนการผลิตไม่เท่ากันบางปีผลิตมากบางปีผลิตน้อย และบางปีผลิตเฉพาะสำหรับโอกาสพิเศษเช่นการเฉลิมพระชนมพรรษาหรือการจัดงานสำคัญของชาติปี 2548 ถือ เป็นปีที่น่าสนใจ เพราะมีการผลิตเหรียญ10 บาทออกมาหลายรุ่นแต่มีบางรุ่นเท่านั้นที่ถูกจัดว่าเป็นเหรียญหายากโดยเฉพาะเหรียญหมุนเวียนทั่วไปที่ดูเหมือนเหรียญ10 บาทธรรมดาแต่กลับมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากรุ่นอื่นอย่างละเอียดหากใครยังเก็บเหรียญรุ่นนั้นไว้ โดยไม่รู้ตัวท่านอาจกำลังถือของมีค่าที่มีมูลค่าสูงถึงหลักหมื่นบาทอยู่ในมือ โดยไม่รู้ตัวเลยก็ได้เหรียญ10 บาทปี 2548 มีลักษณะทั่วไปเป็นเหรียญสองสีด้านนอกเป็นโลหะสีเงินคิวโปรนิกเกิลส่วนด้านในเป็นโลหะสีทอง อลูมิเนียมบรอนซ์เส้นผ่านศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตร น้ำหนักประมาณ 8.5 กรัมด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครึ่งพระองค์ฉลองพระองค์สูทด้านหลังเป็นภาพพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดารามพร้อมระบุคำว่าประเทศไทยและ 10 บาท แต่สิ่งที่ทำให้เหรียญรุ่นนี้มีมูลค่าสูงไม่ได้อยู่ที่ลักษณะภายนอกทั่วไป แต่อยู่ที่ปีที่ผลิต และลักษณะเฉพาะของตัวอักษรและตัวเลขบนเหรียญรุ่นปี 2548 ที่หายากจะมีลักษณะตัวเลขที่พิมพ์คมชัด และมีตำแหน่งการกดพิมพ์ที่ต่างจากเหรียญปีอื่นเล็กน้อยบางเหรียญพบว่ามีการพิมพ์ซ้อน หรือการกดพิมพ์เยื้อง ซึ่งเป็นจุดที่นักสะสมให้ความสนใจมาก และที่สำคัญเหรียญ10 บาทปี 2548 ที่ผลิตจำนวนน้อยมากบางรุ่นถูกแจกจ่ายเฉพาะในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา หรือในงานเฉลิมฉลองสำคัญจึงไม่ได้เข้าสู่ระบบหมุนเวียนทั่วไปมากนัก ปัจจุบันจึงหาพบได้ยากมากบางเหรียญที่ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เงางามไม่ผ่านการใช้งานราคาประเมินในตลาดนักสะสมตอนนี้สูงถึง 74,000 บาทต่อเหรียญ ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับเหรียญที่ครั้งหนึ่งเคยใช้ซื้อของได้เพียงไม่กี่บาท ท่านผู้ชมที่ฟังอยู่ในตอนนี้อาจกำลังสงสัยว่าแล้ว เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเหรียญ10 บาทปี 2548 ของเรามีค่าหรือไม่วิธีตรวจสอบง่ายๆ คือให้ดูที่ตัวเลข 2548 บนเหรียญด้านหลังใต้ภาพวัดพระแก้วจากนั้นดูขอบเหรียญว่ามีรอยพิมพ์คมชัด หรือไม่ตัวเลขอยู่ตรงกลางหรือเยื้องเล็กน้อยลองสังเกตสีของเนื้อโลหะภายใน และภายนอกว่ามีความต่างชัด หรือไม่เหรียญที่ผลิตพิเศษมักจะมีขอบนูน และพื้นผิวเรียบกว่าปกติหากเหรียญของท่านมีลักษณะเช่นนี้ อย่าเพิ่งนำไปใช้หรือเอาไว้ในกระปุกออมสินเด็ดขาด เพราะท่านอาจถือของสะสมที่มีค่ามากกว่าทองคำอยู่ในมือหลายท่านอาจไม่เคยคิดเลยว่าเหรียญเล็กๆที่เคยหมุนเวียนอยู่ทั่วไปในตลาดจะกลายเป็นของมีราคาสูงขนาดนี้นี่แหละครับคือเสน่ห์ของการสะสมเหรียญมันไม่ใช่เพียงเรื่องของมูลค่าเงินตราเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของเรื่องราว และช่วงเวลาที่เหรียญนั้นเกิดขึ้นเหรียญแต่ละเหรียญเปรียบเสมือนพยานแห่งกาลเวลาที่บอกเล่าประวัติศาสตร์ของบ้านเมือง และของผู้คนในยุคนั้นผมเชื่อว่าผู้ชมหลายท่านในวัย 55 ปีขึ้นไป คงจำได้ดีว่าเราเคยใช้เหรียญ10 บาทซื้อของกินในโรงเรียนซื้อกาแฟร้อนจากร้านข้างทางหรือหยอดตู้โทรศัพท์สาธารณะ เมื่อหลายสิบปีก่อนเหรียญเหล่านั้นผ่านมือคนมานับไม่ถ้วนแต่ในวันนี้เหรียญบางเหรียญกลับมีคุณค่ามากจนกลายเป็นสมบัติของตระกูลเป็นของสะสมที่ลูกหลานอยากเก็บไว้ต่อไปในวงการนักสะสมมีคำกล่าวหนึ่งที่น่าสนใจมากเขาบอกว่าเหรียญที่มีค่ามากที่สุดไม่ใช่เหรียญที่แพงที่สุดแต่คือเหรียญที่มีเรื่องราวอยู่ในใจของคนเก็บเหรียญ10 บาทปี 2548 นี้ จึงไม่ใช่แค่โลหะสองสีที่ผ่านกาลเวลาเท่านั้นแต่มันคือความทรงจำของยุคสมัยที่หลายคนยังจำได้ดีหากท่านมีเหรียญรุ่นนี้อยู่ลองนำออกมาดูสักนิดบางทีสิ่งที่เรามองข้ามไปในลิ้นชักอาจกลายเป็นของมีค่าที่รอวันถูกค้นพบ และสำหรับใครที่อยากเริ่มสะสมเหรียญนี่อาจเป็นแรงบันดาลใจที่ดี เพราะการสะสมไม่จำเป็นต้องเริ่มจากของแพงแค่เริ่มจากความสนใจ และความรักในสิ่งเล็กๆ ที่มีเรื่องราวก็นับว่า เริ่มต้นได้อย่างงดงามแล้วก่อนจบคลิปนี้ ผมอยากฝากถึงทุกท่านว่าเหรียญ10 บาทปี 2548 นั้น เป็นตัวอย่างที่ดีมากของการที่สิ่งเล็กน้อย สามารถกลายเป็นสิ่งล้ำค่าได้ในอนาคต มูลค่าล่าสุดของเหรียญรุ่นนี้ในตลาดสะสมอยู่ที่ประมาณ 74,000 บาทต่อเหรียญ และมีแนวโน้มจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวนเหรียญที่เหลืออยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่ลดลงทุกปี ดังนั้นถ้าท่านมีเหรียญนี้อยู่ในมืออย่ามองข้ามมันเด็ดขาดลองเก็บไว้ตรวจสอบให้ดีหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในวงการสะสมเหรียญ เพราะเหรียญเล็กๆ ในมือท่านวันนี้อาจกลายเป็นของล้ำค่าที่คนรุ่นหลังอยากได้มากที่สุดในวันหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมเรื่องราวของเหรียญไทยหายากรุ่นอื่น ๆ ที่ยังมีอีกมากมาย เราจะพาทุกท่านเดินทางไปในโลกของเหรียญที่เต็มไปด้วยเรื่องราวแห่งคุณค่า และความทรงจำแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดี และได้ค้นพบเหรียญที่มีค่าที่สุดของตัวเองครับ